สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมนะครับ ตัวนี้ ลูกไก่ เพิ่งฟักออกมาเป็นตัวนะครับ น่าจะวันนี้แหละครับ ตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าเสือเล็กนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมเกือบลืมมาดูนะครับ ก็คือ เกิดเหตุการณ์นะครับ ก็คือ มันมีไข่ใบหนึ่งนะครับ ที่ ลูกไก่ฟักออกมาไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้มีพวกมดนะครับ มากัด มารุมกิน ศพไก่เล็กนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ไก่ที่จะฟักออกมาอีกประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็คือฟักออกมาไม่ได้นะครับ โอ้โห ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมมาดูนะครับ ก็คือโชคดีที่มาดูทันนะครับ ไม่งั้นน่ะ พวกนี้ตายหมดเลยนะครับ ทั้งไรทั้งมดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ เอาสเปรย์มาฉีดแล้วนะครับ สเปรย์สำหรับฉีดกำจัดพวกมดแล้วก็ไรนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ว่าฟักออกหมดหรือยังนะครับ คิบนี่ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าหมดหรือยังครับ นะครับ ตัวนี้ก็ออกไม่ได้เหมือนกันครับ ตายนะครับตัวนี้ น่าจะ 1 2 3ครับ น่าจะ 6-7 ตัวอยู่ครับ สำหรับลูกของเจ้าเสือเล็กนะครับสำหรับแม่นี้นะครับ ล็อกมุดมัดกัดบาดตีตัวนะครับก่อยง่อนเชิงนะครับ ตัวนี้ครับ ตีหลังไม่สนหัวนะครับสำหรับเจ้าเสือเล็กนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูกของเจ้าเสือเล็กนะครับ ชุดแรกนะครับ ส่วนอีก2แม่หนึ่งก็จะอยู่ทางนู้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แม่นี้ก็จะเป็นแม่ที่ผสมกับเจ้าเสือเล็กเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งแม่นะครับ สำหรับ ทายาทของเจ้าเสือเล็กนะครับ ก่อยง่อนเชิงนะครับ ล็อกมุดมัดกัดบาดตีตัวนะครับ สายบ้านๆแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นฟักได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน1 สัปดาห์ก็น่าจะ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ อีกแม่นึงก็จะอยู่ทางนี้นะครับ นะครับ แม่นี้ก็ผสมกับเจ้าเสือเล็กเหมือนกันนะครับ ก๋อยง่อนเชิงนะครับ ก็คือ 3แม่เนี้ยที่ผสมกับเจ้าเสือเล็กเนี่ยก็คือจะเป็นคู่เกิดกันทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ3แม่นี้นะครับ ข่อยง่อนเชิงนะครับ ซุ้มอินทรีแดงคนรักไก่ชนนะครับ ส่วนเจ้าเสือเล็กเนี่ยครับ ตอนนี้หลังจากที่ผสมกับ แม่พันธุ์ประมาณ3แม่นะครับ 3 ถึง 5แม่นี่แหละครับแต่ว่าหลักๆเลยผมจะเอาแค่3แม่นี้นะครับก็คือเป็นแม่หลักๆเลยนะครับ ส่วนอีก2แม่หนึ่งก็คือ เก็บไข่ไปต้มกินแล้วครับ เพราะว่าเป็นไก่สาวนะครับก็เลยถือโอกาสทำไก่สาวเลยนะครับ ก็ตัวที่วิ่งอยู่ในนี้แหละครับ นี่ครับ กับตัวที่อยู่ทางนู้นนะครับ ก็เลย ทำเป็นไก่สาวนะครับไข่ชุดแรกผมจะไม่เอานะครับ ส่วนเจ้าเสือเล็กก็ตอนนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวอยู่นะครับ เมื่อเช้าก็เอาไปถ่ายลุนะครับ ถ่ายลุเสร็จพักไว้ประมาณ2วันก็จะเริ่มเช็ดน้ำเช็ดอะไรแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับซุ้มอินทรีแดงคนรักไก่ชน สวัสดีครับ